มิน-พีชญาลั่นผิดพลาดคบหนุ่มในวงการคนนี้พี่หนุ่มทายถูกด้วยใครเป็นนางเอกสาวแถวหน้าเมืองไทยที่ไม่มีใครไม่รู้จักอย่างมิน-พีชญา วัฒนามนตรี โดยเราจะเห็นผลงานหลากหลายด้านของเธอที่ทำหลายคนหลงรักและติดตามเธอจำนวนมาก ซึ่งล่าสุดสาวมินได้มาร่วมให้สัมภาษณ์เป็นแขกรับเชิญในรายการวันกรรชัยทอล์ก อี พี สิบสาม ดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่สาวมินได้เปิดใจพูดถึงเรื่องความรักในอดีตที่ถึงกับลั่นว่าเป็นความผิดพลาดโดยเป็นเรื่องรักเคยคบกับหนุ่มในวงการแต่ไม่ได้บอกใครและบอกใครไม่ได้แต่รู้สึกเป็นความผิดพลาดหลังจากนั้นพี่หนุ่มก็ยื่นกระดาษที่เขียนชื่อหนึ่งลงไปให้ดูว่าใช่คนนี้หรือเปล่ามินบอกว่าอาใช่เคยคุยกันพร้อมบอกต่อว่าคุยกันแป๊บหนึ่งก็รู้สึกว่าไม่ใช่นอกจากนี้พี่หนุ่มก็เผยความแมนของตัวเองที่ทายว่าเป็นคนนี้เพราะประสบการณ์ไม่เคยรู้มาก่อนแต่พอดูจากสายตามินประเมินจากอัตราส่วนอายุอะไรแบบนี้ต้องเป็นคนนี้เท่านั้นก็ถามว่าคนนี้ใช่ไหมมินพยักหน้าตอบรับและบอกว่าใช่